ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ได้ไปขนส่งมานะฮะเอาเจ้า Vespa Sprint หัวเหลี่ยมนะครับจดปี 2512 คันนี้สรุปเพื่อนๆครับ ผลออกมาแล้วว่านะฮะเนื่องจากว่าที่ผมไม่ได้ลงขายเนี่ยขอกราบประทานโทษเพื่อนๆหลายท่านด้วยนะฮะที่สอบถามเข้ามาเนื่องจากว่ารถคันนี้ภาษีขาดเกิน3ปีรถทะเบียนจังหวัดอ่างทองแต่ต้นขั้วเลยอยู่กรุงเทพมหานครนะฮะมีการต่อคอมาตอนปี 2547 แล้วนะครับผมก็สงสัยว่า ในกรณีอย่างเงี้ยเราจะมาจดที่กรุงเทพมหานครใหม่แบบถูกต้องได้หรือเปล่านะฮะวันนี้ผมเองนะฮะออกจากบ้านในวันที่ 22 นะครับเป็นวันอังคาร ประมาณ 8 โมงกว่านี่ก็ จะบ่ายโมงอยู่แล้วเสร็จสับเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับคันนี้ผมการันตีว่าแท้ 100% ทะเบียนแท้โอนขนส่งได้ครับผมไปดำเนินการเองกับมือเห็นกับตานะฮะว่าทะเบียนแท้แน่นอนขับรถไปเองเลยนะครับมาเพื่อนๆครับดู detail คันนี้กันเลยพร้อมขายเราจัดให้นะครับคันนี้เป็นเจ้า Vespa Sprint 150 หัวเหลี่ยมอิตาลีแท้ครับเลขโครงนะครับขึ้นคอต่อคอเรียบร้อยทะเบียนแท้แน่นอนเลขเครื่องแท้ขนส่งไม่มีการตอกแม้แต่ใดๆ นะฮะรหัสเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะรถสีเขียว นะครับสวยๆเลย รายละเอียดดีมากเครื่องยนต์ดีมากครับ ผมขับไปใช้งานเองไม่มีดับกลางทางอะนี่ ดูนะฮะ เนียนกริบเลย เครื่องยนต์ แต่ดัง ปกติแล้วเวสป้าเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้งานไม่ค่อยได้ขับนะแต่นี่ก็โอ้โหออกมาแล้ว รู้สึกประทับใจนะฮะ นี่ รถสวยมาก ตากล้องครับมาดู detail รอบคันนิดนึงตามพื้นตามอะไรพวกนี้ดูเห็นไหม ทำมาหมดแล้วเรียบร้อย ตามที่แจ้งเลยนะฮะตอนนี้ผมไปโอนมาเป็นชื่อผมนะครับทะเบียนในเล่มเนี่ย วันนี้วันอังคารนับไป3วันนะครับก็เอกสารจะออกอังคารพุธพฤหัสศุกร์วันศุกร์ผมจะรับไปรับป้ายพร้อมเล่มทะเบียนคันนี้ผมขออนุญาตแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆนะฮะในราคาเพียง 129,000 เท่านั้นนะครับการันตีหลังการขายครับท่านซื้อไปแล้วไม่สามารถโอนทะเบียนที่ขนส่งได้ผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนครับในราคา 129,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ รูปเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาที่ ID Line หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมครับ 092 261 3231 ครับ ชัดเจนและแน่นอนนะครับคันนี้ สวัสดีครับ